สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำของเล่นหัวรถจักรนะคะ หรือว่าหัวรถไฟนะคะ รถไฟนี่ก็ไม่ต้องใช้ฐานค่ะ แค่ดึงเชือกตรงก้นมันก็ปล่อย มันก็จะวิ่งได้นะคะ สนุกมากเลยค่ะ